เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเธอเนี่ยได้ถูกคำสาปของซาตานให้เธอเนี่ยต้องหาผู้ชายมามีอะไรด้วยทุกวัน เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้รักษาความสวยและก็ความอมตะของเธอเอาไว้ และเรื่องราวของเธอมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 199 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Jennifer's Body กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่นีดดีวัยรุ่นสาวที่เคยเป็นเด็กตั้งใจเรียน และเธอเนี่ยก็อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ แต่ตอนนี้เธอเนี่ยกลับกลายมาเป็นนักโทษที่มีอาการทางจิตอย่างรุนแรง แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ยังมั่นใจว่าไม่มีใครจะทำอะไรเธอได้ เพราะเธอเนี่ยเป็นถึงขาโจทำให้เธอเนี่ยก็เลยแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวทั้งทำร้ายหมอและผู้คุม จนเธอเนี่ยต้องมาลงเอยในห้องขังเดี่ยวแบบนี้ แต่ก่อนหน้านี้ตัวของนีดดี้เธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนคลั่งแบบนี้ เธอเนี่ยเป็นเพียงผู้หญิงปกติธรรมดาเท่านั้นเอง จนเธอเนี่ยเริ่มฆ่าทำให้สติของเธอเนี่ยแตกกระเจิงอย่างสุดขั้ว โดยพอเล่ามาถึงตรงนี้หนังเนี่ยก็จะตัดภาพย้อนกลับไปในอดีตครับ ที่เมืองเดวิลแคทเทิลณกลางดึกคืนหนึ่งเจนนิเฟอร์เพื่อนสนิทของนีดดี้เนี่ยก็กำลังนอนอยู่บนเตียง โดยที่เธอเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่านีดดี้เนี่ยแอบมองเธออยู่จากนอกหน้าต่าง โดยเมื่อ2 เดือนก่อนหน้านี้ ทั้งนีดดี้เจนนิเฟอร์และชิปแฟนของนีดดี้พวกเขาเนี่ยต่างก็เป็นเด็กม.ปลายธรรมดาธรรมดากลุ่มหนึ่งและเจนนิเฟอร์เนี่ยก็เป็นดาวเด่นของโรงเรียน ที่เธอเนี่ยดันมาเป็นเพื่อนกับสาวเนิร์ดอย่างนีดดี้ซะได้ และนีดดี้เนี่ยก็มักทำตามที่เจนนิเฟอร์บอกอยู่เสมอ จนแม้แต่ชิปแฟนหนุ่มของเธอเองก็ยังคิดว่านีดดี้กำลังถูกเจนนิเฟอร์ชักจูง โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้ตัว โดยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้อยู่กันมาสักพักหนึ่ง ในวันวันหนึ่งนะครับเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้มาชวนนีดดี้ไปงานดนตรีร็อกด้วยกันที่บาร์แห่งหนึ่งในเมือง และเมื่อไปถึงเจนนิเฟอร์เนี่ยก็มีผู้ชายเข้ามาคุยด้วยหลายคน แต่เธอเนี่ยก็ไม่สนใจใครเลยเพราะเธอเนี่ยเล็งนิโคลายนักร้องนำวงดนตรีที่อยู่บนเวทีเอาไว้แล้ว ก่อนที่เจนนิเฟอร์เนี่ยจะลากนีดดี้เข้าไปคุยกับนิโคลายที่หน้าเวทีด้วยกัน และในจังหวะนั้นทางด้านของนีดดี้เธอเนี่ยก็บังเอิญแอบได้ยินตอนนิโคลายนินทาเจนนิเฟอร์ลับหลังทำให้นีดดี้เนี่ยก็เลยพยายามจะเตือนเพื่อน แต่เจนนิเฟอร์เนี่ยก็ไม่ได้แคร์อะไร และเธอเนี่ยก็ยังชื่นชอบนิโคลายอยู่ดี และในขณะที่เจนนิเฟอร์กับนีดดี้กำลังยืนดูวงของนิโคลายเล่นสดอยู่บนเวทีนั้น สายไฟเนี่ยก็ได้เกิดลัดวงจรขึ้น จนเปลวไฟเนี่ยติดขึ้น และก็ลุกลามบาร์อย่างรวดเร็ว ทำให้นีดดี้ที่เห็นแบบนั้น ก็เลยรีบดึงเจนนิเฟอร์ไปยังทางออกในห้องน้ำทำให้ทั้งคู่เนี่ยจึงรอดปลอดภัยกันมาได้ โดยหลังจากที่ออกมากันจากบาร์ไม่นานนักนะครับนิโคลายเนี่ยก็ได้ตามทั้งสองสาวออกมาก่อนที่เขาเนี่ยจะได้พาเจนนิเฟอร์ที่ยังอยู่ในอาการตกใจจนช็อกไปที่รถตู้กับเขาแต่นีดดี้เนี่ยก็พยายามจะห้ามไม่ให้เพื่อนไปแต่เธอเนี่ยก็ห้ามไม่ได้ และนีดดี้เนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามันเนี่ยจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับเจนนิเฟอร์แน่ๆเพราะเธอสัมผัสได้ว่านิโคลายนั้นดูมีลับลมคมในอะไรบางอย่างยังบอกไม่ถูก ก่อนที่เธอเนี่ยจึงกลับบ้านและก็โทรไปหาชิปแฟนหนุ่มของเธอเพื่อจะเล่าเรื่องไฟไหม้และก็เรื่องที่เจนนิเฟอร์ออกไปกับนิโคลายแล้ว และในระหว่างที่ชิปเนี่ยยังอยู่ในสายเสียงกริ่งบ้านของนีดดี้เนี่ยก็ได้ดังขึ้น แต่พอเธอเดินลงไปดูเธอเนี่ยก็กลับไม่เจอใครอยู่ที่หน้าประตู ทำให้นีดดี้เนี่ยจึงวางสายจากชิปไปก่อน และหลังจากที่เขาวางสายกันไปแล้วกลายเป็นว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านของนีดดี้ครับโดยเธอเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาให้นีดดี้ตกใจในสภาพที่เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยรอยเลือดกับรอยยิ้มมันน่ากลัวของเธอ และหลังจากนั้นแป๊บเดียวเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้เดินตรงไปหยิบไก่ในตู้เย็นออกมากินก่อนที่เธอเนี่ยจะอาเจียนออกมาเป็นของเหลวสีดำน่าขยะแขยงอีกทั้งตัวของเจนนิเฟอร์ก็ยังเกือบจะกัดคอนีดดี้ที่หวาดกลัวมากเขาแล้วแต่เธอเนี่ยก็หยุดตัวเองเอาไว้ได้ก่อนจะเดินออกจากบ้านของนีดดี้ไป ซึ่งในขณะเดียวกันที่บาร์ตอนนี้นะครับพวกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ได้มากันแล้วและพวกเขาเนี่ยก็เจอศพคนตายจากเหตุไฟไหม้มากมายเลยทีเดียว โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นในเช้าวันต่อมาทางด้านของนีดดี้เธอเนี่ยก็ได้มาเรียนตามปกติ และเจนนิเฟอร์เนี่ยก็มาโรงเรียนด้วยเหมือนกันในสภาพที่ปกติมากและก็ดูสบายดีเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ ทำเอานีดดี้เนี่ยก็สับสนมากเพราะเธอเนี่ยรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยเป็นเรื่องจริงเพราะเธอเนี่ยต้องขัดพื้นทำความสะอาดของเหลวสีดำนั้นอยู่ทั้งคืน แม้แต่ตอนที่คุณครูเดินเข้ามาบอกว่าเหตุไฟไหม้เมื่อคืนทำให้เพื่อนนักเรียนหลายคนต้องเสียชีวิตไป และในขณะเพื่อนๆกำลังโศกเศร้าเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ยังคงยิ้มไม่หยุด ทำให้นีดดี้ที่เห็นแบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยเอาเรื่องเมื่อคืนเนี่ยไปเล่าให้ชิปฟังแต่ชิปเนี่ยก็แค่คิดว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยอาจจะเสพยาอะไรบางอย่างเข้าไปก็ได้ ทำให้นีดดี้ที่ได้ยินแบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยเลิกคิดเรื่องนี้ไปสักพักหนึ่ง และอีกที่ทางด้านหนึ่งนะครับที่ทางด้านของเจนนิเฟอร์หลังจากที่เธอเนี่ยเลิกเรียนแล้วเธอเนี่ยก็ได้ไปยั่วยวนกัปตันทีมฟุตบอลของโรงเรียนอย่างโจนาสก่อนจะล่อลวงให้เขาเนี่ยเข้าไปในป่ากับเธอโดยเจนนิเฟอร์เนี่ยก็พยายามทำทีว่าอยากมีอะไรกับเขา และในระหว่างที่เจนนิเฟอร์จูบเขาตัวของโจนาสเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวของเจนนิเฟอร์ร้อนมากแถมมันเนี่ยก็ยังแปลกที่มีสัตว์หลายชนิดออกมามองดูพวกเขาทั้งคู่ แต่ทว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ทำให้เขากลับไปสนใจแต่เธอที่อยู่ตรงหน้าต่อ และในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจูบกัน จู่ๆในจังหวะนั้นเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้สังหารโจนาสในป่านั้นอย่างโหดเหี้ยมจนเสียงร้องโหยหวนของโจนาสมันเนี่ยก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพกลับมาที่นีดดี้อีกครั้ง ที่ในตอนนี้เธอเนี่ยกำลังฟังวิทยุอยู่ โดยข่าวในวิทยุเนี่ยก็ได้ประกาศว่านิโคลายกับพรรคพวกถูกเข้าใจและก็ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษที่มาช่วยคนมากมายจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในคืนนั้น ทำเอานีดดี้ที่ได้ฟัง เธอเนี่ยก็ถึงกับอึ้งไปเลย ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันครับ กับที่ทางด้านของคุณครูประจำโรงเรียน เขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องของโจนาสทำให้ครูเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปดูในป่า และเขาเนี่ยก็ได้เห็นภาพร่างของโจนาสที่กำลังถูกสัตว์ป่าแทะกินอย่างน่าสยดสยอง จนครูเนี่ยถึงกับทำอะไรไม่ถูกเลย โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นศพของโจนาสเนี่ยก็ได้รับการเคลื่อนย้ายออกมาจากป่าทันทีโดยเจ้าหน้าที่ และพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เสียใจมาก และพ่อของโจนาสเนี่ยก็โกรธสุดๆ ก่อนที่เขาจะประกาศว่าเขาเนี่ยจะเอาตัวฆาตกรมาลงโทษให้ได้ ไม่ว่ามันเนี่ยจะเป็นใครก็ตาม และขณะนั้นเองเจนนิเฟอร์ผู้เป็นฆาตกร เธอเนี่ยก็กำลังว่ายน้ำอยู่อย่างสบายใจ โดยในคืนนั้น หลังจากที่ทุกคนเนี่ยกลับบ้านกันมาหมดแล้ว ตัวของเจนนิเฟอร์ เธอเนี่ยก็ได้โทรหานีดดี้เพื่อจะคุยเล่น และเจนนิเฟอร์ก็ได้บอกกับนีดดี้ว่า เธอเนี่ยรู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองมากที่สุด เท่าที่เธอเนี่ยเคยรู้สึกมาในชีวิตนี้เลย พร้อมกันกับที่ตัวของเจนนิเฟอร์ เธอเนี่ยก็ได้จุดไฟแช็กลนลิ้นของตัวเอง โดยที่นิดดี้เนี่ยก็ไม่ได้เห็น และปลายลิ้นของเจนนิเฟอร์ มันเนี่ยก็ได้ไหม้เป็นสีดำก่อนจะหายกลับไปเป็นสีชมพูปกติในเวลาอันรวดเร็ว และในตอนนั้นนิดดี้เนี่ยก็ต้องวางสายไปก่อน พอชิปแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยได้โทรมา เพื่อจะตามให้เธอเนี่ยออกไปหาหน่อย และเมื่อตัวของนิดดี้เธอเนี่ยได้ออกมาเจอกับชิปแล้ว ชิปเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่โจนาสถูกฆาตกรรม และร่างของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆ อวัยวะถูกกัดกินให้นิดดี้ฟัง และตอนนี้พวกตำรวจเนี่ยก็มาอยู่กันเต็มบ้านของโจนาสไปหมด ทั้งเรื่องไฟไหม้ที่ผ่านมา แล้วก็เรื่องนี้ มันเนี่ยก็เลยทำให้ชิปเนี่ยเริ่มกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว และดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีเพียงเจนนิเฟอร์เท่านั้นที่ไม่ได้รู้สึกแย่ หรือว่าเสียใจอะไรเหมือนกับคนอื่นๆเลยสักนิด และหลังจากเหตุการณ์นั้นพอวันเวลาเนี่ยได้ผ่านล่วงเลยไปอีก1เดือนต่อมา ในตอนนี้นะครับเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ดูป่วยและก็ไม่มีแรง และเธอเนี่ยก็โทรมลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนวงของนิโคไลพวกเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นฮีโร่ที่ได้รับคำชื่นชมอยู่เหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นคอลินเขาเนี่ยก็ยังมาขอเดทกับเจนนิเฟอร์ ซึ่งเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ตอบตกลง พอนิดดี้เห็นว่าคอลินเนี่ยก็นิสัยดี และเขาเนี่ยก็ดูเจ๋งดีด้วย ทำให้เจนนิเฟอร์เนี่ยก็เลยชวนคอลินไปดูหนังที่บ้านของเธอคืนนี้ ส่วนทางด้านของนิดดี้เธอเนี่ยก็จะไปหาชิปที่บ้านของเขาเหมือนกัน โดยในคืนนั้น ระหว่างที่นิดดี้กับชิป พวกเขาเนี่ยกำลังพอดรักและก็มีเซ็กกันอยู่นั้น ที่ทางด้านของคอลิน เขาเนี่ยก็ได้ไปยังบ้านของเจนนิเฟอร์ ที่เธอเนี่ยส่งที่อยู่มาให้ และมันเนี่ยก็เป็นบ้านที่ดูน่ากลัวเหมือนบ้านผีสิงนิดๆและมันเนี่ยก็มีเพียงไฟของห้องชั้นบนที่เปิดอยู่เท่านั้น และบริเวณรอบข้างทางถนนมันเนี่ยก็มืดสนิท โดยทางด้านของคอลินเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปข้างในก่อนจะพบแต่ความมืดกับความเงียบงันจนตัวของคอลินเขาเนี่ยได้เดินไปเจอห้องที่มีเทียนที่ถูกจุดอยู่ไว้เต็มไปหมด และตอนนั้นเองเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้โผล่มาทำให้เขาตกใจจากด้านหลังและเธอเนี่ยก็เริ่มยั่วยวนก่อนจะเข้าไปจูบเขาในทันที และตอนนั้นเองแววตาของเธอเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปจนคอลินเนี่ยสังเกตเห็นและก็กลัวเธอขึ้นมาแต่ทว่าตอนนี้เขาเนี่ยก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้ว จนสุดท้ายนะครับคอลินเนี่ยก็ได้ถูกเจนนิเฟอร์ทำร้ายอย่างแรงทั้งโดนหักมือแล้วก็กัดกินอวัยวะภายในของเขาด้วยฟันเขี้ยวแหลมคมจนเขาเนี่ยตายซึ่งมันเนี่ยก็เป็นขณะเดียวกันกับที่ทางด้านของนีดดี้เธอเนี่ยก็ได้เห็นภาพหลอนน่าสยองขวัญของเจนนิเฟอร์ขึ้นมาจนทำให้ชิปต้องหยุดมีอะไรกับเธอกลางคัน โดยภาพหลอนที่นีดดี้ได้เห็นนั้นมันเนี่ยก็น่ากลัวมากทำให้นีดดี้เนี่ยก็เลยรีบร้อนขับรถออกมาจากบ้านของชิปด้วยความหวาดหวั่นและระหว่างทางก็เกือบเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับเพราะว่าตัวของนีดดี้เธอเนี่ยเห็นเจนนิเฟอร์เดินออกมาจากป่าข้างทางโดยมีเลือดกบเต็มปากและเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ยังกระโจนมาใส่รถของเธอจนรถของเธอเนี่ยกระจกแตกแต่ทว่านีดดี้เนี่ยก็ขับหนีกลับไปถึงบ้านต่อได้อย่างปลอดภัย และเมื่อกลับมาถึงที่บ้านนีดดี้เนี่ยก็ได้นอนขดตัวร้องไห้ด้วยความกลัวจนหลับไป และพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็ได้พบว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยมานอนอยู่บนเตียงในห้องนอนของเธอแล้วทำให้ตัวนีดดี้เนี่ยก็เลยตกใจจนร้องกรี๊ดเสียงดังออกมา และจู่ๆเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ลุกขึ้นมาจูบนีดดี้จนเธอเนี่ยเคลิ้มตามและนีดดี้เนี่ยก็ได้จูบตอบเจนนิเฟอร์อย่างดูดดื่มอยู่พักใหญ่ก่อนที่เธอเนี่ยจะรู้สึกตัวแล้วก็รีบผละตัวเองออกมาพร้อมกับสับสนว่าเธอเนี่ยกำลังเจอกับอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โดยในขณะที่นีดดี้เนี่ยกำลังสติแตกเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้เริ่มเล่าให้นีดดี้ฟังว่าในคืนที่ไฟไหม้นิโคลายเนี่ยขับรถพาเธอเข้าไปในป่าแล้วก็ไปที่น้ำตก และนิโคลายกับเพื่อนในวงของเขาก็ได้จับเธอมัดเอาไว้ จากนั้นพวกนั้นเนี่ยก็ทำพิธีบูชายัญซาตานด้วยร่างของเจนนิเฟอร์ด้วยการที่พวกของนิโคลายพวกมันเนี่ยเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันเนี่ยจะเป็นการทำให้วงของพวกเขาโด่งดังขึ้น โดยตัวของเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ถูกพวกนั้นแทงซ้ำๆหลายต่อหลายครั้งแต่ด้วยความที่เจนนิเฟอร์ไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่พวกนั้นเข้าใจทำให้เธอเนี่ยจึงไม่ตายแล้วก็กลายเป็นถูกครอบงำเข้าสิงแทน โดยหลังจากที่ตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็ได้พาตัวเองไปหานีดดี้ แม้ว่าจะหิวกระหายแต่เธอเนี่ยก็ทำลายเพื่อนรักของตัวเองไม่ลง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยไปหาเหยื่อคนอื่นทำให้เธอได้รู้ว่าหากเธอได้กินจนอิ่มเธอเนี่ยก็จะแข็งแรงและก็อยู่เป็นอมตะไปได้เรื่อยๆ และเมื่อพูดจบเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้แสดงให้นีดดี้เห็นว่าแผลของเธอเนี่ยสามารถรักษาตัวเองให้หายดีได้ในพริบตา และเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้กลับบ้านโดยการกระโดดลงไปจากหน้าต่างก่อนที่เธอเนี่ยจะหายตัวไป โดยที่ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานนัก งานศพของคอลินเนี่ยก็ได้ถูกจัดขึ้นท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนๆพ่อแม่และญาติพี่น้อง แล้วก็มีการจัดพิธีไว้อาลัยให้คอลินที่โรงเรียนด้วย ส่วนทางด้านนิดดี้เธอเนี่ยก็รู้ดีว่าการฆ่าจะไม่จบลงแค่นี้ ทำให้เธอเนี่ยจึงเริ่มเข้าห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ จนเธอเนี่ยเจอเรื่องของปีศาจโลกีสาว และการสังเวยสาวพรหมจรรย์แก่ซาตาน และตั้งแต่คืนนั้นที่เจนนิเฟอร์มาที่บ้านนิดดี้เนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกับใครเลย จนชิปเนี่ยเข้ามาคุยด้วย เธอเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องของเจนนิเฟอร์ให้เขาฟัง ว่ามีซาตานสิงสถิตอยู่ในตัวเจนนิเฟอร์ เธอเนี่ยก็เลยต้องดูดกินเลือด เพื่อยังชีพไปกับซาตาน และเธอเนี่ยก็เลยกินผู้ชาย เพื่อให้ตัวเองยังสะสวยและมีชีวิตอยู่ได้ แต่ทว่าชิปเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อเรื่องศาสตร์มืดพวกนี้อยู่แล้วทำให้นิดดี้เธอเนี่ยจึงได้แต่ขอให้ชิปไม่ไปที่งานเต้นรำเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง โดยในคืนนั้น เมื่องานเต้นรำที่โรงเรียนเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้น วันนี้นะครับนิดดี้เนี่ยก็ตั้งใจจะมาคอยเฝ้าเจนนิเฟอร์ไว้ ส่วนทางด้านของชิปที่ไม่เชื่อ เขาเนี่ยก็กำลังเดินมาร่วมงานที่โรงเรียนอยู่ โดยระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับเจนนิเฟอร์โดยบังเอิญ เธอเนี่ยก็เลยหลอกพาเขาไปคุยเรื่องนิดดี้ในที่ลับตาคน และก็ได้โกหกว่านิดดี้กับคอลินเนี่ยแอบกิ๊กกักกัน และเธอเนี่ยก็ได้ยั่วชิป จนเขาเนี่ยยอมจูบกับเธอ โดยตอนนั้นเองนิดดี้ที่กำลังยืนดูวงของนิโคลายขึ้นร้องบนเวทีด้วยความโกรธแค้น เธอเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้ว่าชิปเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายทำให้เธอเนี่ยจึงรีบออกไปจากงานในทันที แต่เธอเนี่ยก็ต้องพบว่าชิปเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว และเขาเนี่ยก็เดินออกไปที่งานได้สักพักหนึ่งแล้ว ส่วนที่ทางด้านของเจนนิเฟอร์ในตอนนี้ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ล่อลวงชิปมา เขาเนี่ยก็ได้พาชิปไปที่สระว่ายน้ำร้าง และก็พยายามจะจูบกับเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ชิปเนี่ยรู้สึกไม่ดีที่ทำแบบนี้ทำให้เจนนิเฟอร์เนี่ยก็เลยโมโหก่อนจะผลักเขาลงไปในสระน้ำและก็จับเขากดน้ำไม่ให้เขาหนีขึ้นไปได้ และกว่านิดดี้เนี่ยจะตามรอยมาจนเจอสระว่ายน้ำเจนนิเฟอร์เนี่ยก็กำลังดูดเลือดของชิปอยู่แล้ว ทำให้เธอเนี่ยก็เลยรีบลงไปช่วยชิป ด้วยการกดให้เจนนิเฟอร์เนี่ยจมน้ำลงไป ก่อนจะพาชิปขึ้นมาจากสระ แต่ทว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ยังบินลอยขึ้นมาจากในน้ำได้ทำให้ชิปเนี่ยก็เลยใช้เหล็กแหลมแทงเจนนิเฟอร์ได้ ทำให้เจนนิเฟอร์เนี่ยก็เลยต้องพาตัวเองหายออกไปจากตรงนั้น แต่ชิปเนี่ยก็เสียเลือด จนเขาเนี่ยไม่รอด และก็ได้ปรับความเข้าใจกับนิดดี้ก่อนที่เขาจะได้สิ้นลมจากไป และเมื่อต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้หลังจากนั้นทางด้านของนิดดี้เธอเนี่ยก็ได้แบกความโกรธแค้นไปที่บ้านของเจนนิเฟอร์อย่างด่วนเลยครับ และเจนนิเฟอร์เนี่ยก็เพิ่งจะปิดทีวีปิดไฟ แล้วก็กำลังจะนอนพัก แต่แล้วนิดดี้เนี่ยก็ได้พุ่งทะลุหน้าต่างห้องนอนเข้ามา เพื่อจะจู่โจมเจนนิเฟอร์ไม่ให้ทันได้ตั้งตัว โดยนีดดี้เนี่ยก็ได้ขึ้นไปนั่งคร่อมทับเจนนิเฟอร์บนเตียงเอาไว้ และเธอเนี่ยก็ถูกเจนนิเฟอร์กัดเข้าที่ไหล่ โดยที่ทั้งสองเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนกระทั่งทางด้านของนีดดี้เธอเนี่ยได้กระชากสร้อยคอเพื่อนตาย ที่เธอเนี่ยให้เจนนิเฟอร์เอาไว้ขาดออกจากข้อของเจนนิเฟอร์ พอเป็นแบบนั้นทำให้เจนนิเฟอร์เนี่ยก็เลยหยุดสู้กับเธอ ทำให้นีดดี้จึงอาศัยจังหวะนั้น ใช้คัตเตอร์แทงเข้าที่หัวใจของเพื่อนรัก และก็ปลิดชีพเจนนิเฟอร์ไปพร้อมกับซาตาน โดยหลังจากที่เจนนิเฟอร์เนี่ยได้สิ้นใจลงไปแล้ว ในตอนนั้นเอง แม่ของเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นภาพที่นีดดี้ค่อมอยู่บนตัวลูกสาว และในมือของนีดดี้เนี่ยก็มีคัตเตอร์ที่นีดดี้เนี่ยแทงเจนนิเฟอร์จนตาย และพอเป็นแบบนั้นแล้วทำให้สุดท้ายนีดดี้เนี่ยก็ได้ถูกจับตัวไปขังอยู่ในสถานกักกัน และเธอเนี่ยก็ได้กลายเป็นนางมารที่มีแต่ความก้าวร้าว ก่อนจะหาเรื่องด่าเจ้าหน้าที่พยาบาลไปทั่ว โดยตัวของนีดดี้เธอเนี่ยก็ได้ซึมซับเอาบางส่วนของซาตานมันแล้ว จากการที่เธอเนี่ยถูกเจนนิเฟอร์กัดก่อนหน้านี้ทำให้เธอเนี่ยก็เลยไม่สนใจอะไร และก็มีพลังงานมืดอยู่ในตัวด้วย โดยหลังจากที่ได้ถูกจับไปแล้ว ในคืนหนึ่งหลังจากที่ถูกจับนะครับ นีดดี้เนี่ยก็ได้หนีออกมาในกลางดึก ก่อนที่เธอเนี่ยจะโบกรถของชายสูงวัยคนหนึ่งได้ และก็บอกเขาว่าเธอเนี่ยกำลังตามหาวงดนตรีร็อกวงหนึ่งอยู่ และคืนนี้ก็น่าจะเป็นการแสดงสุดท้ายของวงนี้แล้ว และเมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้ชายสูงวัยจึงได้ขับรถไปส่งนีดดี้ต่อตามสถานที่ที่เธอได้บอกมา และเมื่อไปถึงสถานที่นั้นแล้ว หลังจากนั้นวงของนิโคลายพวกมันเนี่ยก็ได้ถูกนีดดี้สังหารตายไปหมด ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Jennifer Body โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังแนวปีศาจซาตานอีกเรื่องเลยครับ ที่ผมมองว่าสนุกใช้ได้เลย โดยหนังเนี่ยก็ได้ดาราสาวสุดฮอตอย่างเมแกนฟ็อกซ์มาเป็นนักแสดงนำด้วยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น เพราะในบทของเจนนิเฟอร์มันเนี่ยก็ดูเหมาะสมกับเมแกนฟ็อกซ์มากเลยครับ และหลังจากที่ดูจบ ผมเนี่ยก็รู้สึกสงสารทั้งเจนนิเฟอร์กับนีดดี้มากเลย ที่จริงแล้ว พวกเธอเนี่ยไม่น่าจะต้องมาลงเอยกันแบบนี้ทำมันเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะความโลภของพวกนิโคลายแต่ทว่าในตอนสุดท้ายกรรมเนี่ยก็ได้ตามสนองจนได้ และต่อให้ตอนนี้วงของพวกนั้นเนี่ยจะดังแค่ไหน แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาจบลงเพราะไฟแค้นของนีดดี้อยู่ดี เรียกได้ว่ากรรมตามสนองสุดๆเลยครับ และเพื่อนๆแหละครับ หลังจากที่ดูสปอยเรื่องนี้จบ เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนเลยครับ ส่วนใน I WANNA TELL score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่อง และก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนี่ยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ